นี้เห็นเรามาแบบนี้ เรามีการแกล้งแน่นอนในเมื่อมาถิ่นเราเราก็ต้องมีการแกล้งเขาแกล้งโดยการ
แกล้งอะไรอ่ะ
สวัสดีครับผม IXQ นะผมและวันนี้ เป็นวันที่ดีมากครับผมเพราะวันนี้เพื่อนผมมาบ้านผมครับผมนะ มาทำงานกลุ่มนะ
โอ้โหเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงหัวเราะอยู่เลยทำงานกลุ่มอะไร
มีตลกคาเฟ่ไม่รู้หรอกตึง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 โป๊ะ
อ๋อ
<laughs> วันนี้เห็นเรามาแบบนี้เรามีการแกล้งแน่นอนในเมื่อมาถิ่นเราเราก็ต้องมีการแกล้งเขากลับไปฮะ
แกล้งอะไรอ่ะ แกล้งอะไรพี่ แกล้งอะไร
แกล้งโดยการ แห่อะไรล่ะโอ้ มันต้องแห่ใหญ่กว่านี้มันต้องแบบ อย่างเงี้ย
อ๋อได้ได้ได้
ไม่แห่กลางเลยเอาใหม่5
เอาใหม่
4 3 2
แฮ่ ได้ไหม
โอเคโอเคเอานะครับเราจะแกล้งโดยการที่จะให้ตะวันอยู่ตรงถังขยะแล้วให้เพื่อนเอ้ยเพื่อนช่วยยกของหน่อยได้ไหมเอ้ยช่วยตรงนี้ตรงนี้แล้วก็จะแห่โอเคก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IQ ให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กันเยอะเลยเพราะว่าตะวันร้อนมาก
ใช่ครับร้อน
ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มแกล้งกันเลยนะผมไป
ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เซตสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตะวันอยู่ตรงนู้นครับฮัลโหล เขาเราก็เตรียมแกล้งเพื่อนพีคิวนะครับ
ป๋า มา แล้วคนแรก นะ วันนี้ถ่ายคลิปด้วย ถ่ายคลิปบล็อก พาไปเก็บของ นี่ป๋า ตรงนู้นอ่ะเห็นปะ มันเป็นขยะไปช่วยถือก่อนเพราะว่าไป set up ที่ถ่าย งานวันนี้สบายดีปะ
ครับ
ดีดี ไปเดี๋ยวก็ช่วยกันยกตรงนี้นะ
ขยะไปไหนวะ
ฮะอันนี้ยกไปไอ้เนี่ยทำคลิป
ทำคลิปวันนี้เหรอ
น่าทำตอนเย็นแหละช่วงเย็นอ่ะ เพราะว่าไอเนี่ยกูถ่าย
ไอ้เหี้ยแต๋วแตกเลย
มานนท์ถ่าย
มันเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากพวกผมพี่
เดี๋ยวกูไปเรียกให้
เอ้ยเดี๋ยวพี่ขวัญก่อน
เอาไอ้ขวัญดีกว่าไปเพราะว่า นนท์ไปเตรียม set up เลยนนท์
โอเค
แสงสวยดีว่ะ ดูดิ คิวน่าจะถ่ายฝั่งนู้นนะมั้ง อันนี้
ถ่ายกล้องหลังให้หน่อย
มันก็เริ่มครับ
5 4 3 2เอานะครับผมก็ มา
ก็คือเห็นแล้วว่าเป็นตัวแต่ไม่รู้ว่ามันกระโดดมาอย่างเงี้ย
คนต่อไปผ่านไป5 นาทีก่อนแล้วค่อยพูด
มึงทักมาหากูน่ะ
โอเคได้เจอกัน
ไม่รู้
โคตรเหนื่อยบอกเลย
ไอ้นนท์อย่าตีดิ
พี่อย่าตีผมทำไม
มีว่าสวยไหม แสงสวยไหม
เนี่ยด้วยเอ้ยสวยมาก
ขวัญอยู่ข้างในห้องมันบอกมันไม่มาให้น้ำตาลมาแทน
เอาละครับทุกคนก็ ผมจะไปเตรียมถ่ายคลิปแล้วนะก็จะให้น้ำตาลไปซื้อของให้ก่อนนะครับผมซื้อของ คนสุดท้ายต้องแกล้งหนักๆเลยเหรอ
ใช่ใช่
ตุ้มตุ้มเลย
เอ้ยจ้าได้เลย
เอ้ยเอาเตรียมด่าขึ้นมาก็จะเข้า
ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมแกล้งคนต่อไปเลยนะผมไป ตะวันเดี๋ยว set up ตรงนี้ นนท์มาถ่ายพี่
ได้
ถ่ายพี่รอบ อันนี้บอกไว้เลยเราจะแกล้งไอ้ตะวันเราก็พอจังหวะที่พี่เตะถังขยะแห่สาดเรียบร้อย
โอเค
เริ่มเปียก ไหนๆก็แกล้งเพื่อนแล้วก็แกล้ง <laughs> ไอ้คนที่แกล้งกันแหละ ก็เดี๋ยวไปเช็คของกันเลยนะครับผม ร้อนมาร้อนมา
แล้วเมื่อกี้ใครเดินมา
ร้อนมา
ร้อนดิ
เดี๋ยวพี่จะบอกให้เพื่อนถือถังน้ำมาเพื่อทดสอบความนิ่งเว้ย
ตอบความนิ่งใคร
ทดสอบความนิ่งเพื่อนไงถ้าพอแห่ใช่ไหมถ้ามันทำน้ำหยุดแม้แต่นิดเดียวมันแพ้มันโดนทำโทษ
เหรอ
โอเคนะ
พี่มาเลยเนี่ย
แต่
แกล้งมันแกล้งกูหรือแกล้งเขาวะเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
มันแกล้งกูหรือแกล้งเขาวะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปตามเพื่อนนะพี่ไปตามเพื่อนนะ
พี่อันเนี้ยยิ่งกว่าทดสอบความอดทนที่เราทำอีกอะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันไป บอกน้องไว้ว่า เราจะทำคลิปทดสอบความนิ่งเดินไปไม่ให้น้ำหก ถ้าน้ำหกแม่ดื่มเดียวคนนั้นโดนทำโทษเพราะจังหวะที่มันแอ่มึงแอ่อย่างเงี้ย น้องมันจะนั่งอยู่อย่างนี้
ถ้าน้องมันแห้กูก็
หาแห้มันก็สาดเลย สาดก็สาดเลยโอเคไป แป๊บนึงเดี๋ยวเอาโลตรงนี้ด้วยเก็บถังขยะ เอาละถึงสถานที่แล้วทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวเริ่มที่เกมอ่ะ เดี๋ยวเดินหน้า ไม่แห่สักที แกล้งกูว่า ไม่แห้งไม่ดีอะ ฮะ
ฮะโอ้ยี่มันลุกไม่ขึ้น
อันโน วาย
สรุปไอติมไม่โดน
โดนแล้วไงโดนแกล้ง
งั้นผมมา
โดน มาไปคลิปเลย โอเคแล้วผมคลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคืนนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปไหนไปไหน
ฮะไปบ๊ายบาย
ไปบ๊ายบายป่ะคืออะไรวะ
ไปปีนิวที่นิวยอร์ก
อะไรอ่ะใครเขาวะ